สวัสดีค่ะ พบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่ค่ะส้มป๊อกกำลังเตรียมอยู่นะคะ เตรียมมาลัยไปให้ใครนะคะ กำลังเตรียมมาลัยไปเซอร์ไพรส์ใครนะคะ รอชมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดินหาก่อนนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ มันออกได้ไหมเนี่ย ยังออกได้อยู่นะคะ ไปตามหาค่ะ ตามหาเจ้าของมาลัยนะคะ ไปกันค่ะ มาค่ะ คนแรกที่เราจะให้นะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ก็ไม่คงไม่มีใครแล้วนะคะ มาจ้า ป้าดพี่น้อง แกะมาไล่ค่ะ แกะมาไล่ โอ้โห เดี๋ยวมา อยู่หรือเปล่าเขาดู
แน่น้องแรกที่จุด
โอ้โหกำลังทำอะไรกันล่ะคะเนี่ย สุดยอดจริงๆ อ้าว นี่คนขับรถ ได้มาอะไรกับเขาด้วยเหรอคะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดนะคะ ปังสุดยอดเลย
ตัวใหญ่เลย
นี่นะคะ โอ้โหป๊าด คือหมานแท้ นี่ สุดยอดจริงๆ อันนี้ของพี่อิงออนเหรอ โอ้โห อันนี้นะคะของพี่อิงออนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะของพี่อิงออนนะคะ
ฮะ
<laughs>
อะไร
เอา
ใครให้อ่ะ
อันนี้ไง มีชื่ออยู่นี่
โอ้ย
เอ๊ะ
จริงเหรอ
แสดงมาก <laughs> จริงสิ
เอาจริงๆเหรอ ไอ้ส้มป๊อกมันชอบล้อเล่นอ่ะหนูก็เลยแบบไม่แน่ใจว่ามัน
<laughs>
โอ้ย
เอา เนี่ย พอไม่แกล้งอ่ะ พอไม่แกล้งก็ไม่เชื่อน้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC น้องส้มป๊อกนะค
เอาแล้วพี่ไม่มีเหรอเนี่ย
อุตส่า
ะ
ฮะ
<laughs> ห์เดินออกไป
โอ
คนขับ้
ย
ฮะ
ไม่มีเหรอ
หนอขอบคุณหลายๆ
อ๋อ
คนขับไม่มีเหรอ
ค่ะ
นี่พี่เดี๋ยวพี่ดน เดี๋ยวพี่ดนนะพี่ดนเดี๋ยวพี่ดนมี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คนขับไม่ได้เหรอ
ก็ว่าอยู่ทำไมต้องถ่ายคลิปวะ
<laughs>
ทำไมต้องถ่ายคลิปวะ
ป๊า
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ด เอาไปเอามาพี่ออนนี่หมานกว่าส้มป๊อกอีกนะคะเนี่ยโอ้
ขอบคุณนะคะไม่ค่ะจริงๆมาที่นี่คือพี่สาวอะไรเขาอยู่นี่
ย อ๋อ
เพื่อนก็เลยแบบว่า เออให้กำลังใจอิงออนหน่อย
เห็นไหมทุกคนพอส้มป๊อกไม่แกล้งอ่ะ ก็ไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อไงปกติไอ้ชอบป๊อกมันชอบล้อเล่น
แต่พอแกล้ง ไม่พอเวลาหนูแกล้งก็ทุกคนก็บอกว่าแกล้งแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ก็เลยขี้เกียจแกล้งแล้วไง
แล้วอะไร
อ่ะถืออ่ะขอบคุณหน่อยอ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ขอบคุณ
ถือป้ายหน่อย
FC น้องส้มป๊อกนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไฮมาเท่านี้คอยได้ขึ้นเป็นรอยเท่าพันเท่าขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เนา สุดยอดมาก
เอาขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับ
อย่าแล้วค่ะอย่าไปเครียดให้น้องนะค่ะ น้องเฮ็ดคลิปดราม่าอีหยังมากกะซานอย่าไปเครียดให้น้องน้องก็ดีจังซี่ล่ะ
ขอบคุณ นี่
น้องมันก็ดี
โอ๊ยทำไมวันนี้พูดดีจัง
น้องก็ดีสิล่ะ
ลายมือสวยไหมลายมือสวยไหม
ดีไปกว่านั้นคือ FC นะฮักแห้ง
ลายมือพี่ออนสวย อืม
FC นะฮักแห้งขอบคุณนะคะขอบคุณที่ฮักแห้งขอบคุณที่เอ็นดูนะคะเด้อ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวพี่ดอนแป๊บนึงนะคะ
นี่นะคะพี่อิงออนสุดยอดจริงๆนะพี่อิงออน
ทำอะไรเนี่ย
พอได้กับ FC น้องส้มป๊อกนี่ละ
นี่ ขนาดคนขับรถยังได้มาลัยนะพ่อ คิดดู
ครับ ก็ดีใจแกก็ได้ค่าลุงน้อย ก็ยังด
ดีใจนะคะ ดีใจดีใจกับพี่อิงออนแล้วก็พี่ดนนะคะ
ี
แล้วก็ ดีใจกับพ่อตุ้ยแล้วก็แม่ LED ด้วยนะคะ
ว่าแล้วเชียวผมว่าแล้วเชียวไหมคิดจะอีกจะอีกผมคิดว่าได้เห็นไหม อะไรวะ
ของพ่อตุ้ยกับแม่ LED ด้วย
เอาค่ะ
เอา นี่ยังอีกวันเนี่ย
ได้สองคนเลยเหรอ
ดีใจกันทั่วหน้านะคะ
ไม่มีรางวัลข้างเคียงเหรอ
ค่ะมาข้างเดียว
เอา
น่ารัก
เอามา
บอกมา
มากเลย
ขาเค้กต้องไปเอาอยู่กองสลากเด้อ
คิดไปแล้วเชียวเดินมากับแม่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง
เออ แล้วพากันเดินมาพร้อมกันด้วยนะ
ตัวก็จะไปอาบน้ำไง
อ๋อ เอาเอา
นั่งพ่อตั้งนัดอะไรอาแก้มด้วย
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาหอดแก้ววอง
นี
เออ่แม่
ต้องร้องด้วยเหรอ น้ำตะไหลอาบแก้มไหลลงมาหอดแขวว่องขอบคุณนะคะ
เออ
ขอบคุณนะคุณส้มปอ
ขอให้ได้กลับไป
ค่ะ
ร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอบคุณ
ขอบคุณเด้อ คิด
นี่
ค่ะ
ไปแล้วเชียว
แม่ใส่เสื้อใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ได้หมวกด้วย
หมวกด้วยโอ
เออนี่ไง
้ขอบคุณ
เอามี FC เขาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแม่มี FC แล้วนะพ่อ
คอยคิดไว้แล้วคอยคิดไว้แล้วว่า
เสื้อใหม่ เสื้อใหม่หมวก
เดินมากับแม่มันต้องโดนอะไรสักอย่าง แล้วพวกเองเคลียร์กันแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อะไรคะ
เรียบร้อยแล้วนะ
มีของพี่แซมไหม
เรียบร้อยแล้วเคลียร์ใจแล้วค่ะ
สรุป
เคลียร์ใจไม่มีเคลียร์ใจไม่มีบาดหมางอะไรกันแล้วหนูบอกว่าส้มป๊อกเป็น
เคลียร์ใจว่า เออ
โอ้ยคนข้างนอก
คนด
เอี
เขาถามว่ามีของพี่แซมไหม
อ
ฮะ
ได้เสียง
ข้าง
มี
เล็ดลอด
เคียงเหรอ
พี่หนูซื้อหมากพลูไว้แล้วคนข้างนอกอ่ะ
นี่ พ่อ วันนี้ส้มป๊อกเป็นคนดีจะไม่คนดีได้ไงดูนะ
เอาดีใจตัวเห็นเด็กๆได้ก็ดีใจตัว
FC น้องส้มป๊อกนะคะ FC น้องส้มป๊อกนี่
ดีใจตัว
อ่า
ตลอดด้วยค่ะเอื้อเฟื้อตลอดเลยเวลาที่
เออ
ให้มาไล่หรือหยังเสียค่ะเพราะว่าสิให้น้องส้มป๊อกให้กับสิให้อิง
อ่า
เหมือน
ออนน้ำมึงเสียค่ะ
ออนธิดาเหมือน
อ่า
ทำไมร้อนจัง
คนมีเหมือนคนมีความรักนะหน้าตาน่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยเสียงก็ลงเลย ไม่มีเลยค่ะ
เหมือนคนมีความรักหน้าตาสดใส
รักพี่รักน้องไง
รักพี่รักน้องค่ะหนูเป็นคนรักพี่
เออ
เดี๋ยว
รักน้อง
แม่มีอะไรจะบอก วันนี้ จะมานอนด้วยนะไม่มีที่นอน
เป็นยา
อ๋อ
ได้ค่ะได้มาเลย
ตลอดมาที่ตลอด มันเป็นไหนบ้านนี้มันมืดบ่
มืดยุ่งอะไรเก็บของเขารถเรียบร้อยแล้ว
รู้ไหมว่า FC ส้มป๊อกบอกว่าอะไร
ว่าอะไร
บอกว่าอันนี้คือให้ไปซื้อยาลดน้ำหนัก
อุ้ยแรงมา
ป๊อกมาไลฟ์สดมา
แพงอยู่นะ
อ้าวอีซันแล้วนะ อีซันเหรอ
ไหน ไม่ใช่ค่ะ
ไม่อีซันแล้วนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ของอีซันเหรอ
อันไหน
ของอีซันไม่ใช่เหรอ
แต่ของสั้นแล้วนี่ สั้นเนี่ยสั้นดัง
สั้นดัง
โอ้โหต้องสั้นดัง เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้โดนบ่อยนะเราเนี่ยเราโดนบ่อย คิดว่าจะมา
เซอร์ไพรส์
ไม่คือไม่คิดว่าไอ้ส้มป๊อกต้องมีอะไรอย่างเพราะว่าถ้าโทรมาอย่างเงี้ยนะ ก็คิดว่าอยู่นะโอ้โหเดี๋ยวนี้โดน
อ่ะ
สอนวิชามากับ
คราวหลังหนูจะไม่โทรแล้วนะ คราวหลังหนูจะไม่โทรแล้วหนูจะบุกเลย
ว่าจะแบบว่าเป้ไอ้มากินอะไรอย่างเงี้ย
เอาของ เอาของหรือว่าอะไรก็ได้
ที่มันคือไอ้นี่ด้วยนะ หมวกก็มาจาก FC น้องส้มป๊อกนะคะต้องขอบคุณด้วยหมวกน่ารักน่ารักจาก FC น้องส้ม
ไอ้นี่ไงก็ใส่ FC ส้มปอกเนี่ย
เอาคือดีแท้
ป๊อกนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ทีนี้เราก็สบายใจแล้วนะพูดจากความจริงนะจากเปิดใจขึ้นหน้าปกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็จะได้ปล่อยตัดแล้วทีนี้เราก็จะได้เอาไปปล่อยวัดแล้ว
ไม่ได้ตัดหมายถึงว่
เอา
เอาไปปล่อยวัดแล้ว
า
สองคนสองสาวไปปล่อยวัดแล้ว
เดี๋ยว ตาทางปล่อยวัดแล้วล่าสุด เดี๋ยวหนูขึ้นหัวข้อว่าพ่อตุ้ยตาทางปล่อยวัดเดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้
ดรา
เอา
ไม่
ม่าอีกเคลียร์
ได้ดราม่าเรานะ
ไม่จากที่เคลียร์ใจพี่ต้องไปเคลียร์ใจพ่อตุ้ยอีกนะ
เรามา
ไม่คือแบบเราสบายใจแล้วไงคือมีตัวตนแบบเต็มก็โอเคด้วยฝีมือล้วนๆไง
เออ โอ้ย
ก็รู้สึกแม่ก็รู้สึกภูมิใจแล้วไง
ไม่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากช่องพ่อตุ้ยกับแม่
เออพ่
LED นี่แหละค่ะ
อก็นอนตายตาหลับแล้ว
โอ้โห
ไม่พูดเรื่องตังค์
ไม่เป็นไรคือมัน
พ่อตุ้ยมาดันแซมหน่อยนะครับ
<laughs> ลูกแซม
พี่ใจเย็นๆนะของพี่มีหมากพลูอยู่
<laughs> วอดอกแค่นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ผมอมส่วน
ค่ะ
ผมปอกลุ่มส่วนในวงคนในวงหักแพ่งกันนี่แหละมันดีแหละ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ถามว่ามันก็ดีดีหมดนั่นแหละแต่มันก็ตามแบบเราไม่ได้คิดไว้คาดฝันว่าพี่น้องจะหักแพ่งวันนี้เนาะ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะใช่
ใช่ไหม
พรุ่งนี้แม่กับพ่อไม่เข้าโดมนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เข้าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ค่ะ
พวกหนูจะเข้าหรือว่าจะเข้าไปเอา
ค่ะ
มุกเองเข้าบ้างเถอะเพราะว่ารู้สึกว่า
รถ
เข้าบ้างเถอะ
เข้าไปเอารถ
ลาขึ้น
ไม่ได้เข้านานแล้วโดม
ล่าสุด เอาโอเคค่อยว่ากัน
สภาพรถหนูนี่น่าจะดูไม่ได้
ค่ะขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณ
เลยหนูน่าจะต้องเอา
ขอบคุณ
ะ
เข้า car care รถ
ที่ส้มป๊อกนะเจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ
โอ้ยดีใจ
มันเลี้ยงลาบไปขึ้นเลย
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ FC นะคะโอ้ดีค่ะวันนี้พี่ออนก็เนี่ย
อันนี้จะเป็นมาลัยของ FC เชียงคานนะคะเป็นพี่สาวเพิ่นมาจากกรุงเทพมื้อนี้บ้าน
ค่ะ เออ
เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเป็นบุญบ้านอยู่นี่เพิ่นก็เลยว่าใ
ค่ะ
เจ้าป๊อกมาถ่ายคลิปพี่หน่อยไหม
ห้กำลังใจน้องสาวนะคะ อันนี้ก็จากเฮีย
ค่ะ
เจ้าของ รถหกล้อเจ้าของเขาเอิ้นยังอะ
อะไร
รถหกล้อเช่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ อ่ะ
อยู่ในเชียงคานนะคะ
ค่ะ
ของเฮียบอยขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ FC น้องส้มป๊อกนะคะที่
อ่า
ให้บ่เคยขาดเลยให้ตลอดนะคะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณที่เมตตานะคะ ขอบคุณที่ฮักที่เมตตา ขอบคุณที่ฮักแพงนะคะ
ค่ะ
กะ เนาะ
เออเดี๋ยวพี่ออนกินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วค่ะ
นี่ดู
เมื่อกี้กลับไปกินข้าวบ้าน FC มากค่ะ
ดูน้องไปซื้อส้มตำมา นั่งกินคนเดียวเนี่ยยังไม่หมดเลย
เรียกพี่สิ
<laughs> พี่แซม พี่แซมมานี่สิคะ <laughs> อย่าว่าเลย พี่แซมน่ะ โอ้ย พี่แซมก็ปังเหมือนกันนะ เอาจริง นั่งแกะมาลัยอยู่น่ะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่า มีความอะไรนะ แบ่งสรรปันส่วนกันนะคะ แบ่งสรรปันส่วนกันเนาะ อยู่ด้วยกันก็ต้องแบ่งปันกันไปเนาะ เขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยกันนะคะ แล้วนับจากนี้นะคะส้มป๊อกก็จะเก็บเสื้อผ้าออกจากเต็นท์แล้วนะคะ
พึ่งพาอาศัยกัน
เอาอีกแล้ว
พึ่งพาอาศัยกันเพราะว่า
<coughs>
ฮักแพงกันค่ะพี่น้องค่ะฮักแพงกัน
อ่ะหันกล้องให้หน่อย
ขอบคุณก็ต้องขอบคุณ FC น้องส้มป๊อกที่ว่า
อ่ะหันกล้องให้หน่อย
ฮะ
หันกล้องให้หน่อย
นี่นะคะ
ก็ หนูนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้ส้มป๊อกก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ส้มป๊อกด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะส้มป๊อกนะคะ ตลอดมานะคะ แล้วก็เผื่อแผ่ถึงแม่ LED นะคะพ่อตุ้ยแล้วก็พี่ออนด้วยนะคะ ยังไงก็
อืม
เดี๋ยวหนูจะเอาไปทำตามสัญญานะคะ เอาไปซื้อขนมลดน้ำหนักนะ
แรงมาก
<laughs> จะไปซื้อยาลดน้ำหนักกินนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็เลย